กรมการพัฒนาชุมชน โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอน้ำยืน ได้ดำเนินโครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง ประจำปีงบประมาณ สองห้าหกสี่ โดยได้จัดกิจกรรมที่ สอง ประชุมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยได้ดำเนินการทั้งสิ้น สาม วัน โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอน้ำยืน ได้ดำเนินการคัดเลือกตำบลบุเปือยเป็นกลุ่มเป้าหมายในการเข้าร่วมโครงการ โดยมีผู้นำชุมชนจากตำบลบุเปือยจำนวนทั้งสิ้น สิบห้า คนในการเข้าร่วมโครงการครั้งนี้ กิจกรรมในวันแรก ในช่วงเช้าเป็นสวนในหัวข้อวิชาบทบาทของผู้นำการเปลี่ยนแปลงในการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร โดยได้มีการเปิดวิดีทัศน์ของท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนให้ผู้เข้าร่วมอบรมได้รับชม สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาเป็นสวนในหัวข้อวิชาจิตอาสาพัฒนาชุมชน เอามื้อสามัคคี ทำความดีด้วยหัวใจ และตั้งปณิธานจิตอาสาพัฒนาชุมชน โดยได้ทำพิธีเปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง โดยท่านประธานได้ให้โอวาทการเป็นจิตอาสาที่ดีแก่ผู้เข้าร่วมโครงการ และได้บรรยายให้ความรู้ถึงการเป็นจิตอาสา ภารกิจและหน้าที่ นอกจากนี้ยังให้ผู้เข้าร่วมโครงการทุกคนได้ตั้งปณิธานเพื่อแสดงเจตนารมณ์และความมุ่งมั่นของการพัฒนาชุมชนด้วยหน้าที่ของจิตอาสาพัฒนาชุมชนเอามื้อสามัคคีโดยกิจกรรมในช่วงบ่ายเป็นสวนในหัวข้อของวิชาการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ โดยได้ให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้รับชมวิดีทัศน์การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติและร่วมกันถอดบทเรียนสิ่งที่ได้จากการเรียนรู้ในวันนี้
อัครศิลปินครองศาสตร์ครองศิลป์การดนตรี ร้อยกรอง
กิจกรรมในวันที่สอง ช่วงเช้าเป็นสวนในหัวข้อวิชาจิตอาสาพัฒนาชุมชนเอามื้อสามัคคีภาคปฏิบัติ โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอน้ำยืนได้นำผู้เข้าร่วมโครงการเอามื้อสามัคคีณแปลง ซี แอล เอ็ม ของนายกนกพลเกิ้นสอน โดยในช่วงแรกวิทยากรได้บรรยายให้ความรู้ในเรื่องการสำรวจพื้นที่ การวางแผนการดำเนินงาน การแบ่งงาน การลงมือปฏิบัติงานจริง และสุดท้ายคือการสรุปภารกิจหลังจากวิทยากรได้บรรยายให้ความรู้จนเสร็จสิ้น ก็เป็นการเอามื้อสามัคคี โดยกิจกรรมย่อยในการเอามื้อสามัคคี แบ่งออกเป็นสองกิจกรรม กิจกรรมที่หนึ่ง คือการปั้นบ้านดิน กิจกรรมที่ สอง คือการทำแซนด์วิชปลา ในช่วงบ่ายเป็นสวนในหัวข้อวิชา เวทีเสวนา การบริหารจัดการ ดิน น้ำ ป่า และการประกาศเจตนารมณ์ เนื่องในวันดินโลก กิจกรรมในวันที่ สาม ในช่วงเช้าเป็นสวนในหัวข้อวิชา การเรียนรู้ความสำเร็จโก่งธนูโมเดล โดยได้เปิดวิดีทัศน์ความสำเร็จโก่งธนูโมเดล ให้ผู้เข้าร่วมอบรมได้รับชม แล้วหลังจากนั้นทำการแบ่งกลุ่ม ระดมความคิดร่วมกันถอดบทเรียนจากการรับชมวิดีทัศน์ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา เป็นสวนในหัวข้อวิชางานประชาสัมพันธ์ โดยเพื่อให้ผู้นำชุมชนได้เรียนรู้และตระหนักถึงความสำคัญของการประชาสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆ เพื่อให้ผู้นำชุมชนสามารถใช้ประโยชน์ของการประชาสัมพันธ์ในการยกระดับการพัฒนาตำบลของหมู่บ้านของตนเองได้ กิจกรรมในช่วงบ่ายเป็นสวนในหัวข้อวิชาการวิเคราะห์ตำบลหมู่บ้าน ผ่านกระบวนการ เอ ไอ ซี บวก สวอต ในการทำแผนปฏิบัติการ โดยให้ผู้เข้าร่วมโครงการช่วยกันคิดว่าจะทำอย่างไร ถึงจะไปถึงความฝันของเราภายใต้คติพจน์ หนึ่งหมู่บ้านสามารถดูแลได้ทั้งตำบล สร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอน้ำยืน รายงาน